ອ່າ ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ກໍຊິມາແນະນຳວິທີສະໝັກ ອ່າ ບັດ Social Security Number เนาะ อันนี้อันดับแรกให้มาเบิ่งเอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปก่อนเนาะ เอกสารที่เราต้องเตรียมมา อันนี้เป็นเคสที่ว่าทอง อ่า จะสมัครให้ลูกชายเนาะ อธิบาย อ่า หลักๆสำคัญแม่นเราเบิ่งคือ หนึ่งแม่นเอกสารที่เราจะเบิ่งก็คือ ที่เราจะต้องประกอบไปนำก็คือ passport เนาะ อันนี้เป็น passport เนาะ อ่า เป็น อ่า passport ของเรา และก็ใบเกิดเนาะ ยู เอส อ่า เนาะ ใบเกิด Birth Certificate แปลมาเนาะ มีทั้งต้นฉบับเป็นภาษาลาวและก็ภาษาอังกฤษเนาะ อ่า ต้นฉบับภาษาลาวและภาษาอังกฤษ แล้วก็อันที่สาม ถ้าว่าใบเขียวเขายังบ่ทันเขาสิเบิ่ง อ่า immigration status immigration status เนี่ยอาจจะมี work permit มี work permit หรือว่าคนที่เขามาแล้วใบเขียวยังบ่ได้เขาจะเบิ่ง ไอ เก้าสิบสี่ ว่าเขามาวันที่เท่าไหร่เกิน สามสิบ มื้อเนาะ หากว่าเกิน อ่า เดือนหนึ่งเดือนครึ่งถ้าเรายังบ่ทันได้รับใบเขียวบ่ทันได้รับ social หรือว่าใบเขียวนะเราสามารถไปไป อ่า ไปสมัครได้เนาะ อยู่ที่แนะนำให้ไป อ่า social office อ่า ใกล้ๆบ้านเนาะ ให้ไป อ่า ออฟฟิศใกล้ๆบ้านเนาะ ทีนี้เราเข้าเขาเข้ามาในนี้เราเบิ่ง อ่า เอกสารที่ต้องเตรียมมีประมาณหลักๆมันมี สี่ อย่างเนาะ สี่ อย่างคืออันดับแรกเป็น อ่า ยู เอส passport เนาะ เป็น passport ของเขาเอง สองเป็นใบ อ่า birth certificate เป็นใบแจ้งเกิดเนาะ เป็นทั้งทั้งทั้งภาษาลาวและก็ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยที่คนที่มาจากไทยกับภาษาไทย มีต้นฉบับแล้วก็มีตัวแปล แล้วก็มีตา notary public เนาะ แล้วก็อันที่ สาม ยู เอส ยู เอส status U S A status ก็คือมีใบเขียวบอมีใบมี work permit บอหรือมาพวกแบบลักษณะแบบ au pair สิเขาก็จะมีอ่า visa เนาะมีมี visa เนาะ แล้วก็ สี่แม่น proof ของ ที่อยู่ เขาอาจจะไปเบิ่งเพื่อเขาจะ make sure ว่าเขาจะได้กรอกถือไปนำก็ดีเนาะกรอกข้อมูล นี่ทีนี้อันนี้เป็นเอกสารที่ต้องเตรียมไปหลักๆเนาะทีนี้ ทองจะให้เบิ่งวิธีกรอกฟอร์มเนาะ วิธีกรอกฟอร์มที่ว่าฟอร์มที่ว่าทองมาโหลดดาวน์โหลดมาแล้วเนาะคือเข้าไปเข้าไปออฟฟิศของอ่าเจ้าหน้าที่เนาะ อันนี้ทองยกตัวยกตัวอย่างชื่อชื่อเนาะ อันนี้เป็นชื่อนามสกุลที่เป็นชื่อที่ว่าทองสมมุติขึ้นมาเองเนาะ ก็คือแถวแรกเนี่ยเป็น first name ก็คือ Tony อ่า last name เป็นจาจาพนาวเนาะ จาพนาว อ่า ก็คือนี่เป็นแถวแรกเนาะ แล้วก็แถวที่สองอ่าชื่อเนี่ยข้างเขาบอกว่ามีชื่อนี้ที่ว่าได้ใส่ต่างจากข้างบนบ่อ่าบ่มีเนาะเขาก็บ่ใส่ แล้วข้างสามบ่ใส่แถวสองเขามีบัตรอ่า social social security หรือบ่บ่มีเขาบ่ใส่เนาะ ทีนี้สถานที่เกิด สถานที่เกิดเนี่ยคือลูกชายเป็นเกิดอยู่เวียงจันทน์เนาะลาว ใส่เวียงจันทน์ลาวไปเลยเนาะสสสถานที่เอ่อเมืองที่เกิดแล้วก็ประเทศลาว แล้วก็วันเดือนปีเกิดเนาะเนี่ยวันเดือนปีเกิดเขาก็ใส่ตัวเนี้ยและแถวที่ห้า เขาจะถามว่าอ่าอย่างที่ว่าเห็นว่าที่ว่าทองให้เตรียมเอกสาร ยู เอส status นี่ก็เขาให้ถามว่าสถานะของเฮานี่เป็นแบบไหน คือลูกชายนี่เพิ่นเป็นเอเลี่ยนก็คือมีใบเขียวแต่ยังบ่ทัน not allowed to work เนาะก็คือเป็นใบมีใบเขียว แต่บ่ทันอนุญาตให้เฮ็ดเวียกเพราะอายุต่ำกว่า สิบแปด เนาะแล้วข้อที่ หก เขาให้เช็คว่าเป็นอ่าอ่าเป็นลาติโนบ่หรือว่าอ่า Hispanic ก็เฮาบอกว่าบ่แม่นทั้งสองเฮาก็ตอบ no เนาะแล้วข้อที่ เจ็ด ข้อที่ เจ็ดเนี่ยให้ติ๊กว่าเฮาเป็นคนอ่าเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนอ่าอ่าประเภทใดประเทศใดเนาะเป็นเอเชียบ่เป็นอเมริกันบ่เป็นอ่าคนดำคนขาวเขาบอกเขาเป็นเอเชียเนาะเขาติ๊กเป็นเอเชียข้อที่ แปด เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะเขาเป็น male ก็คือคลิกเป็น male เนาะแล้วก็ชื่อพ่อชื่อแม่อันนี้ก็ยกตัวอย่างไปซื่อเนาะชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อพ่ออ่าเขาใส่ชื่อพ่อไปข้อที่เก้าใส่ชื่ออ๋อข้อที่เก้าเป็นชื่อแม่เนาะข้อที่เก้าเป็นชื่อแม่แล้วก็ชื่อ and last name แล้วก็ social security ของแม่เนาะถ้ามีก็ใส่บ่มีก็ใส่ที่ท้องใส่เป็นเลขศูนย์ใส่เป็นเลขศูนย์เป็นศูนย์ให้แต่ว่าถ้าเขามีเขาก็ใส่บ่มีเขาก็ถิ่มไว้เขาก็กดว่าบ่มีเนาะข้อที่สิบก็คือชื่อพ่อเนาะชื่อพ่อกับชื่อนามสกุลแล้วก็ social security number คันบ่มีเขาบอก unknown อ่าติ๊กให้ติ๊กว่า unknown คันบ่มีเนาะแล้วข้อที่ สิบเอ็ด เขาก็จะถามเนาะถามว่าอันนี้เขาบ่ต้องเขาตอบ no ตอบ no อย่างเดียวนะข้อที่ สิบสอง ว่ามีชื่อเนี่ยเขาก็บ่ข้อที่ สองก็บ่ต้องตอบอีหยังเพราะเขาบ่ได้ไปใส่ชื่ออื่นมาก่อนเนาะข้อที่ สิบสามเหมือนกันเขาก็บ่ต้องใส่เนาะบ่ต้องใส่แล้วข้อที่ สิบสี่ ก็ให้เขาเซ็นใส่มือที่เขาเซ็นเอกสารเนี่ยเนาะข้อที่ สิบหก สิบห้า date phone เขาใส่อ่าเบอร์โทรเฮาเนาะอ่าอันนี้อันนี้ทองบ่ได้ใส่เบอร์โทรอันนี้ให้เฮาใส่เบอร์โทรเฮาเนาะอ่าใส่มือนี้แล้วก็ใส่เบอร์โทรของเฮาอ่า daytime phone number ใส่เบอร์โทรเนาะข้อที่ สิบห้าลืมลืมไปทองบ่ได้เขียนเบอร์โทรเข้าไปอ่าเฮาเอาเบอร์โทรศัพท์เฮาใส่เนาะสิบห้าเนาะข้อที่ สิบหกเห็นใส่ที่อยู่คือที่อยู่อันนี้ทองเขียนใส่ สองร้อย Mercer Street แล้วก็เมืองที่อยู่ Brunswick อ่าแล้วก็อ่ารัฐนิวเจอร์ซีย์ ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ เนาะแล้วก็เซ็นเนาะอ่าแล้วก็เซ็นแล้วก็เซ็นแล้วมานี่ขอข้อที่ สิบแปดเนี่ยให้ติ๊กเนาะคันแม่นว่าเป็นอ่าเอกสารนี่เฮากรอกให้เฮาเองเฮาก็คิดว่าติ๊กเป็นมันอ่ะ yourself ข้อ สิบแปด ให้ติ๊กอันแรกเนาะถ้าว่าเฮาเฮากรอกเอกสารนี่ให้ลูกหรือให้ผู้อื่นเนี่ยเฮาก็คิดเฮาก็ติ๊กว่า other แล้วเฮาก็ใส่เป็น son หรือหยังเฮาก็เลยอันนี้ได้คือกันเนาะอันนี้เป็นการขอนี่เป็นการขอมีการกรอกข้อมูลคร่าวๆเนาะอันนี้ก็คือว่าเอามาฝากกันเนาะการสมัคร Social Security สามารถให้เองได้เนาะบ่มีค่าใช้จ่ายแล้วหลังจากที่เฮาสมัครแล้วนี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณอ่าสิบอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เพิ่นก็ส่งจดหมายมาให้แล้วและพร้อมพร้อมกับ card แล้วเฮาจดไว้ดีเนาะเก็บไว้ดีเนาะเอกสารนี่ถือว่าสำคัญเนาะเอาไว้เสีย tax แล้วก็เอกสารไปเฮ็ดหยังทุกอย่างก็ต้องใช้ใบนี้เนาะถือว่าสำคัญเนาะโอเคกะทองก็เอามา อ่าแชร์ประสบการณ์ประมาณนี้เนาะถ้าหากว่าหมู่เพื่อนอยากจะฮู้อีหยังเกี่ยวกับอยู่อเมริกาเนาะอันนี้ทองก็บอกก่อนบ่บ่แม่นอ่าทนายความหรือว่าบ่แม่นอ่า lawyer เนาะที่บ่แม่นทางด้านกฎหมายอิหยังทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าแชร์ประสบการณ์ที่อยู่มาอเมริกาอยู่ สิบห้า ปีเนี่ยก็พอมีประสบการณ์อยู่ อันใดเราเฮ็ดเองได้เราก็เฮ็ดเนาะเฮาอันใดเราบ่สะดวกเราก็ค่อยใช้ทนายเนาะโอเคก็จะฝากแค่นี้แหละบ๊ายบาย